สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา The Adventure อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผมวันนี้เรามา Review อะไรครับ
วันนี้เราจะมา Review ตัวละครแรนะครับผม เป็นพระครับตัวนี้
ครับ มีชื่อว่ามีภาษาอังกฤษชื่อ <laughs> มีภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรครับ
Monk ครับ
อ๋อแล้วพระพระแก่นี่ชื่อว่าอะไรครับ
พระแก่นี้โอ Monk ครับ
อ๋อพระนอน
พระนอนง่วง Monk ครับ
พระบิณฑบาต
พระบิณฑบาตหิว Monk
<laughs> เรามาตอบเอา basic ดีกว่าครับ basic การตี
นะครับ เป็นแรสายประชิดนะครับผม
ครับผม
ก็ดูความสามารถพิเศษของเขาก่อน ก็คือจะมีเกจอยู่ด้านข้างอาวุธเนี่ย คือทั้งหมด
อืม
สี่นะ เต็มสูงสุดคือสี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ ถ้าเรากดดีค้างเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยนจาก จากไม้เท้าเนี่ย เป็นมือเปล่านะ เนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ตีต่อเนี่ย มันสามารถตีต่อแต่ถ้าเราไม่ตีต่อมันจะกระโดดให้อัตโนมัตินะ เนี่ย สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
นี่ นี่คือการกดดีค้างของเขา ดูการตี
กระโดดก็เปลี่ยนได้ครับ
ใช่ครับ ดูการตีต่อนะ ถ้า เป็นไม้เท้าเปลี่ยนมาเป็นมือเนี่ย จะตีหมดห้าทีนะ กดดีย้ำๆนะครับ
อืม
จะได้ห้าคอมโบ แล้วคู่ต่อสู้จะลอยขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ ถ้าเป็นมือเปล่าแล้วเปลี่ยนเป็นไม้เท้าเนี่ย มันก็จะตีหมดห้าทีเหมือนกันครับ คู่ต่อสู้ลอยไปข้างบนเหมือนกัน ซึ่งสามารถ
อ่า
คอมโบต่อได้ นี่คือไม่โดนนะครับ
ว้าว
นี่ครับ สามารถคอมโบต่อได้เรื่อยๆนะ
อืม ครับ
ก็มาดูเบสิกครับ เอา เอาเป็นแบบ ไม้เท้าก่อนแล้วกันนะครับ ไม้เท้าเนี่ยจะตีทั้งหมดสามทีนะ แต่คู่ต่อสู้จะมึนนะ ซึ่งเราสามารถตีต่อได้นะ นี่ครับ
ครับ
ก็การกระโดดตีของไม้เท้าเนี่ย ถ้าเราถือไม้เท้ากระโดดตีจะเป็นการฟาดคู่ต่อสู้ลงไป นี่ไง ตัวนอนก็โดนนะครับ นี่ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเรากระโดดแล้วกดดีค้างเนี่ย
ตัว
อะไรนะครับ
ตัวนั่งโดนไหมครับเนี่ยตัวนั่ง
โดนไหมครับ
โดนนะครับ
ถ้ากดดีค้างเนี่ย กระโดดแล้วกดดีค้างจะเป็นการเปลี่ยนจากไม้เท้าเป็นมือเปล่านะ พร้อมกับถีบคู่ต่อสู้หนึ่งทีนะ เด้งพื้น
ครับ
แล้วก็มาดูการ dash ครับ dash ถ้า วิ่งแล้วกดสามารถกดดีได้สองครั้งครับ มันจะจิ้มแล้วก็ตีนะฮะ ทำให้มึนนะ สามารถ dash ต่อได้สองครั้งนะครับ นี่ครับ
อืม
แล้วถ้ากด วิ่ง dash เนี่ย แล้วกดดีค้างเนี่ย จะเป็นการเข่าใส่คู่ต่อสู้นะ นี่ไง ทำคู่ต่อสู้นอนลงนะ เอ้ย นั่งลงนะ
ครับ
นอนลงไป
ง่วงมันครับผม
<laughs> แล้วก็ ถ้าระหว่าง dash เนี่ย เรา dash เสร็จใช่ไหมฮะ เรา dash กดตีเสร็จ เรากด dash อีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะเป็นการกิ้งนะ นี่ครับ
อืม
สามารถกิ้งได้นะ กิ้งไปทางไหนก็ได้นะ นี่ครับ
กิ้งขึ้นฟ้าได้ไหมครับ
อันนั้นไม่ได้ครับ
อ่า
ก็มาดู เบสิกของแบบมือเปล่าบ้างครับ มือเปล่าเนี่ยจะตีทั้งหมด ตีดีกดตีทั้งหมดสี่ครั้งนะ แต่จะตีห้า ห้าครั้งนะครับ
ครับ
นี่ครับ ก็คือตีสี่ครั้งห้าฮิตนะ
เอาเอาเอา
นี่ครับ คุณสู้จะกระเด็นออกไปนะ
ครับ
แล้วก็การกระโดดตีของมือเปล่าเนี่ย จะกระโดดเตะทั้งหมดสามทีนะ กดดีได้สามครั้งครับ นี่ครับ
อืม
นี่ครับ ถ้าโดนทีที่สามเนี่ย คู่ต่อสู้จะกระเด็นล้มลงมา <laughs> นี่ฮะ <laughs> อยู่ใหญ่ก็ได้ครับ
อ่าโอเค
อ้าว ไม่โดนแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> อย่าให้ผมขำเลยครับ นี่ครับ
นี่ครับ
คนที่สามจะกระเด็นนะ
ครับ
ถ้ากดกระโดดแล้วดีค้างเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนเป็นไม้เท้านะ ตีด้วยไม้เท้า นี่ครับ แล้วเราก็กระโดดเด้งไปหนึ่งทีนะ
อืม
ดูใหม่นะ เนี่ย ถ้าเราตีเสร็จเราก็เด้งไป กระโดดเด้งไปหนึ่งทีนะครับ สามารถ ตีต่อได้นะครับ
เอาละครับ โอ้โห
นี่ฮะ ดูใหม่นะ ไม่ใช่ครับ <laughs> นี่ก็
อ่า ครับ
นี่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ซึ่งสามารถกดดีค้างต่อได้เลยนะ นี่ครับ
อืม
ก็จะเปลี่ยนเป็นมือเปล่าเหมือนเดิมนะ
อ๋อ
ก็คือขึ้นไปเอาไม้ฟาด ลงมามือเปล่าเหมือนเดิม
ครับ
เอาถ้าเป็น dash เนี่ย dash สามารถกดดีได้สองทีนะ นี่ฮะแล้วมันจะตีสามครั้งนะครับ กดดีแค่สองทีพอนะ
อ๋อ
มันจะตีสามครั้งครับ คู่ต่อสู้จะคู่ต่อสู้ก็จะลอยขึ้นไปนะครับ ถ้าเรากดแดชแล้วกดดีค้างเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนเป็นไม้เท้ามาเสยคู่ต่อสู้ขึ้นไป นี่ครับ
ครับ
เช่นเดียวกันครับ ถ้าเรากดดีค้าง เอ้ย เรากดแดชแล้วกดดีค้าง แล้วกดแดชอีกครั้งเนี่ยจะเป็นการกิ้งตัว นี่ครับ
อือฮึ ดูท่าทางดูท่าทางคลิปนี้จะยาวนานนะครับ
ก็ ใช่ครับ
มีทั้งไม้เท้ามีทั้งมือ
ครับ ตอนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์แบบเด้งกลับนะครับ เนี่ย เนี่ย
พอแล้ว
ครับ ดูที่ skill ครับ skill เนี่ย skill Q เนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปด้านหลังเขานะ
ครับ
ถ้าเราโจมตีเขาเนี่ยคู่ต่อสู้ที่ออกที่ที่เราโจมตีข้างหน้าเนี่ยจะมึนนะ อ้าว
อ่า
หลับเลยนะ นี่ครับ
อืม
ไหนคุณมายืนอยู่ข้างหลังจานเคครับ
ครับ
แล้วคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังเนี่ยจะกระเด็นออกไปนะ
ครับ
นี่ครับ ระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับ เหมือนจะแหลกนะครับ
ทานเคแหละครับ
นี่ครับ
เหมือนเราเหมือนเรา Review ไปแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นเกียร์แรนะครับ ก็คือตัวแรก็คือเอาเกียร์แรมา
อ๋ออันนั้นมันอันอันนั้นมัน
ผสมกัน
ครับอันนั้นที่เรา Review ไปเฉพาะส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มาดู skill หมวกครับ skill หมวกเนี่ยจะการพุ่งเตะนะ สู้ไปกับเท้าเรานะ นี่ฮะ
อืม
แล้วก็ เด้งเพลินนะ สามารถกด
ไป
กด D ปล่อยได้นะ D เพื่อปล่อยได้ นี่ครับ
อืม
ถ้ากด D ปล่อยเนี่ยเราจะกระโดดด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ถ้าเราเตะแล้วไปชนสิ่งของเนี่ย หรือชนชนจานเคเนี่ย มันจะมันจะมึนนะ นี่ฮะ เนี่ยมึนคู่เลยนะครับ
จานเคไม่ชนครับแต่เอาไปด้วยแต่ว่า
ใช่ครับ แต่มันไปชน
ชนกำแพง
ใช่ครับชนกำแพง นี่ครับ แล้วก็ ตัวนอนจะไม่โดนนะครับ ถ้าพุ่งเตะ
อืม
นี่ครับ สามารถ เขาเรียกอะไร โดดใช้ได้นะครับ skill นี้ แต่มันจะใช้ตรงที่กระโดดนะครับ ไม่ไม่ไม่ลงมาใช้บนพื้นนะ
ครับ
ก็มาดูที่ skill ชุดครับ skill ชุดจะเป็นการ กระโดดฮะ ทุก เขาเรียกระเบิดพลังนะครับทำให้คู่สู้รอบตัวเนี่ยเด้งออกไปนะ
อืม
นี่ครับ สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้นะครับ นี่ครับ
ครับ
แล้วก็สามารถใช้ตอนที่เราลอยได้นะครับ นี่ครับ แต่ตอนนอนจะใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนอนจะใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ
มาดูที่ skill อาวุธครับ skill อาวุธเนี่ยจะเป็นการ ต่อยคู่ต่อสู้รัวๆนะทั้งหมดเจ็ด combo ด้วยกัน นี่คู่ต่อสู้กระเด็นออกไปสามารถเลือกทิศทางในการต่อยได้นะครับ
อืม
นี่ครับ
ครับ
ถ้าเรา กด S ระหว่างใช้เนี่ย มันจะเป็นการ กระทืบพื้นนะทำให้คู่ต่อสู้รอบตัวเด้ง นี่ครับ
อ่า
ก็คือ ใช้ ซี ที่หกนะฮะ จะเป็นประสิทธิภาพสูงสุดใช่ครับ
จะคุ้มที่สุด
นี่มันจะเจ็ดพอดีนะ ซึ่งถ้าหลังจากทีที่เจ็ดแล้วมันจะใช้ไม่ได้นะ ครับแล้วก็มาสามารถกระโดดใช้ได้นะครับ skill อาวุธ นี่ครับ ก็เป็นสายตัวละคร rare ที่ เด่นไปเรื่องนี้ฮะเปลี่ยนแปลงท่าการตีเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนออกมาได้นะ
ครับ
ก็ขอจบการ Review ตัวละคร rare เพียงเท่านี้ครับพบกัน episode หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ